สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ ไม่ได้อยู่ทำกับข้าวนะครับ ไม่ได้อยู่ทำอะไรทั้งนั้นไปทำธุระที่ต่างสถานที่ จะมา ทำอาหาร แล้วก็โพสต์ลงคลิปได้ในวันจันทร์นะครับ ก็ ปล่อยให้คุณอ้อนะครับบอสของผมได้พักผ่อนบ้างนะเพราะว่าเธอเหนื่อยมากที่จะต้อง คิดหาวิธีหาวัตถุดิบหาอะไรต่างๆนะครับ เพื่อ ชัยชนะ อันสวยสดงดงาม ชนะแบบขาดลอยนะครับเพราะฉะนั้นเธอจะต้อง ใช้ความสามารถใช้ความพยายามอย่างสูง ซึ่งต่างจากผมครับชิวๆครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ มีอะไรก็ทำอย่างนั้นนะไม่มีก็หาซื้อเท่าที่หาซื้อได้ เพราะฉะนั้น การพ่ายแพ้มันก็เป็นเรื่อง สบายๆมากนะ easy มากสำหรับผม นะครับ เพราะเกิดมาก็ไม่ค่อยได้ชนะอะไรกับใครอยู่แล้ว นะ ที่หนึ่งไม่ไหวนะฮะขอเต็มใจเป็นที่โหล่ ไม่เอาที่สองที่สองที่สาม แต่ก็ไม่ใช่เคยว่า จะไม่หวังว่าจะมีวันหนึ่งที่เราชนะนะแบบใสๆแบบขาดลอยแบบทิ้งห่างนะ ไม่เป็นไรมันต้องมีสักวันหนึ่งนะฮะที่เราจะต้อง ได้ชื่นใจนะฮะได้ภูมิใจ นะการเป็นผู้แพ้มันก็มีสิ่งที่ดีนะฮะ ทำให้เราได้รู้ข้อบกพร่อง ใจเราต้องเปิดกว้างนะครับใจเราต้องเปิดกว้างพอเลย อย่าหลงตัวเองอย่าหลงตนนะครับว่าเอ้ยของเราดีแล้วไม่ใช่นะคนที่ดีกว่าเก่งกว่ามีครับนะฮะ ถ้าเรา เห็นคนที่เก่งกว่าดีกว่าแล้วเราพยายามทำตามนั้นเป็นสิ่งดีครับนะไม่จำเป็นต้องไปอิจฉาไม่ต้องไปริษยา ไม่งั้นใจเป็นทุกข์ครับเครียดนะชีวิตทุกวันก็เครียดแล้วจะไปเครียดทำไมทำไมเราต้องไปเป็นเหมือนใคร เราเป็นตัวเราเองดีที่สุดนะครับเป็นในสิ่งที่ดีเป็นในสิ่งที่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนเบียดเบียนใคร ครับทุกคนมีด้าน มืด มีมุมเสีย มีมุมบกพร่องนะครับ ทั่วทุกตัวคนนะครับไม่มีใครวิเศษสุดประเสริฐสุดนั่นก็พระพุทธเจ้านะครับ พระอรหันต์นะพระอรหันต์บางท่านยังมีใช่ไหมครับแต่ผมไม่พูดแล้วกันนะแต่ ถ้าประเสริฐสุดนี้ก็คือพระพุทธเจ้าของเราหรือ God นะพระเจ้าในศาสนาคริสต์หรือพระอัลเลาะห์ เหล่านั้นคือผู้ประเสริฐนะครับผู้ประเสริฐเรานี่ยังห่างไกลครับนะขับรถแล้วกันแค่นี้แหละนะครับ ไปเจอกันวันจันทร์นะจ๊ะคิดถึงทุกคน take care นะครับมั่งมีสีสุขไม่เจ็บไม่จนครับทุกท่านสวัสดีครับ